てくれ。
อ่ะ มาต่อกันเลยครับ โคตรเหนื่อย บทส่งท้าย ไม่ส่งหรอก อ๋อโอ้โอ้เสียง โอ้โห โทคิ ส่งต่อให้วอลคิลี่หมดละ เมื่อกี้คนสุดท้ายละ ว่าไปคงจะมากันเยอะไม่น่าเชื่อเลย งั้นมิเลเนียมเอ็กโปเกือบได้ถูกระงับไปละ เฮ้ย ตื่นเต้นที่สุดไปเลย นักเรียนแต่ทีนีตี้ถึงกับตะโกนว่านี่แหละมิเลเนียมเลยด้วย ดูเหมือนภาพลักษณ์ภายนอกของมิเลเนียมดูแปลกๆขึ้นนิดหน่อยนะ ดูจากสเกลของสถานการณ์เราจัดการได้ขนาดนี้ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมละ นับมาซีซีมิน่ามาบ่นอะไรบ้างปะ เฮ้ย ทางนั้นก็กดเป็นฟืนไฟโมโหเลย สุดท้ายก็ราบรื่นดี แล้วก็นี่คือเป็นปฏิบัติการขอความร่วมมือกับคุณครูกับ ซี เอ็น ซี ตั้งแต่แรกด้วย โอ้เห็นบอกเขาน่าจะมีอะไรก็คุณบีก็บอกกันด้วย แต่บอกกันด้วยว่าจะไปบ่นคุณครูให้หูฉีกข้างบนก็น่าจะมีเท่านี้แหละ โอ้ยบ่นเลยบ่นเลยเอ้าบ่นมา ชินแล้ว แต่พวกเราก็แอบโมโหเหมือนกันนะ ถึงไม่บอกเซมิน่าแต่อย่างน้อยก็ บอกว่าเราดิถึงจะเป็นปฏิบัติการร่วมระหว่างเรากับ วี ไอ พี ของ ที ที เลย ไม่บอกให้รู้ได้ยังไง ขอโทษอะเป็นเพราะความดื้อรั้นของฉันเอง ไม่ใช่เพราะคุณเนรุหรือคุณครูจำไม่ได้หรอกนะ คุณทั้งสองคนได้โปรดเข้าใจทำตัวเหมือนเด็กของฉันหน่อย ให้อภัยด้วย อ่ะเอิมเปล่านะ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ โอ้ยสุดยอดไปเลยนะคะคาริน สมาชิกสภาผู้แทนก็ก้มหัวให้เลยนะคะเนี่ย เอาละเอาละโทษทีโทษที ไม่ได้บอกว่าเป็นคำขอร้องพิเศษเหมือนกันนะ ไว้ชดเชยวิธีอื่นพวกเธอไม่ต้องโมโหน้อยใจหรอกนะ เปล่าเปล่าไม่ได้พูดอะไรต้องการแบบนั้น <laughs> เออ ไอ้เหี้ย อืม คุณครู โอเคป่ะน่ะ เอ้ยคุณครูก็รู้ตั้งแต่แรกเลยนะสินะ หนูมาที่นี่เพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างด้วยตัวเองแท้ๆไม่หนูไม่ควรพูดอย่างนี้ตอนนั้นไม่มีครูคงจะจบเลวร้ายไว้ได้ก็ได้ ขอบคุณนะคะแล้วก็โทษทีที่ตามใจตัวเองด้วยโอ้ยเก็บไปพูดตอนกลับเถอะ หมายความว่ายังไงคะไม่สิถึงจะไม่รู้ก็เถอะแต่อย่างน้อยว่าคุณครูพูดอย่างนั้นก็มีเหตุผลที่เหมาะสมอย่างแน่นอน แต่ว่าไปแล้วคุณครูจะเป็นยังไงบ้างกับคนนั้นที่ทำงานด้วยกันอ่ะคุณไม่มาหาเธอเป็นการส่วนตัวเหรอตอนนี้มีเวลาเธอน่าจะกำลังเก็บของอยู่ที่ที่ซ่อนตัว ข้าไม่เป็นไรอันหรอ เดี๋ยวก็เจอเนี่ยวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยเออวันพรุ่งนี้นะเนี่ยเออ แปลกจังคิดว่าคุณครูอยากจะไปเจอเธอสิ อืมการพูดคุยก็ต้องใส่จังหวะนะ งั้นเหรอ เออครูคิดว่าเซียคิดเกี่ยวกับคิดถึงเหตุผลที่มาที่นี่อีกสักนิดดีกว่านะอะคะ <laughs> เข้าใจละ แมง หนึ่งชั่วโมงต่อมา พวกฉันมาละริโอ เรื่องทางนี้จัดการเสร็จแล้วพวกเราคงต้อง เอ๋ จะกลับทันทีเลยสินะอืมคงงั้นริโอคงทำไม่ได้ใจได้อยู่แล้วริโอ โอ้ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นเล่าหรือว่าสุขพรที่นี่ก็คานกันขึ้นมาพอจะไปเลยเสียน้ำตาหลั่งไหลเหรอ เปล่าอ่ะไม่ใช่ซะหน่อย อืม ค่ะฉันจะบอกตามตรงแล้วกันที่จริงก็เสียดายที่ต้องกลับแต่ในใจรู้สึกว่ามีเรื่องที่น่าหงุดหงิดและกวนใจมาสิ่งใดเลยเรื่องที่น่าหงุดหงิด อ่า จะนั่นน่ะคือคิดตรงข้ามกับสิ่งที่กูพูดตลอดที่จริงที่ผมไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองหรอกแม้เจ้าตัวจะคิดอย่างนั้นแต่คนรอบตัว อืมอืม อะไรอยู่ๆพูดก็พูดอยู่ๆดื้อๆเพราะคนรอบตัวเธอน่ะต่างยอมรับเธอกับทุกคนแต่คนที่ยังไม่ยอมรับก็คือตัวเธอเองนั่นแหละ อย่างนี้สิเองเป็นอย่างนี้นี่เองสินะคุณครูเมื่อกี้ครูพูดอย่างนั้นอะ อะไรเนี่ยพูดเองเออเองอยู่คนเดียวเธอก็ติดนิสัยมาจากที่โอนี่ไงไม่ชอบอะไรอย่างนั้นหรอกเอาแต่พอดีพอดีเฮ้อะ โอ้ยขอโทษนี่เป็นสิ่งที่ใส่ก็ก็แก้อะที่สำคัญกว่านั้นนะ คุณเนโรถ้าคุณไม่ว่าอะไรจะขอร่วมมืออีกสักครั้งได้ไหมคะขอความร่วมมือมีเรื่องอะไรเรื่องนั้นอ่ะ อืม เรื่องอะไร คุณเลโอมีเรื่องจะบอก เรื่องอะไรเหรอ ถ้าคุณเลโอสะดวกอยากขอให้อยู่ที่โรงเรียนวิทยาลัยอีกสักสัปดาห์ฉันกับคุณเนโรจะดูด้วยติดตามสถานการณ์ที่นี่กันต่ออยากให้คุณเลโอได้เห็นงานเอ็กซ์โปที่คุณเลโอปกป้องไว้จบๆอย่างสวยงาม อ๋อก็ว่าอยู่จะพูดเรื่องอะไรทำแบบนี้ไม่ได้หรอกเรื่องนั้นพูดไปแล้วไม่มีคนสมบัติอยู่ที่นี่แล้วสนุกกับการเอ็กโปกล่าวไปแล้วต้องพูดอย่างนั้นแต่นี่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติหมายความว่าไงไม่เกี่ยวกับคุณสมบัติหรอกคุณเลโอคิดว่าทำงานครั้งนี้เสร็จสำเร็จลุล่วงแล้วแต่วันแรกของงานเอ็กซ์โปก็เพิ่งเริ่มเองนะใช่ว่าทำงานครั้งนี้เสร็จแล้วไม่เกิดปัญหาอื่นอีกหรอคะต่อไปต้องมีเหตุการณ์หรืออุบัติเหตุน้อยๆเกิดขึ้นแน่นอนถึงซาซิมิน่าจะคอยแก้ปัญหาส่วนใหญ่ให้แต่รับประกันไม่ได้หรอกครับว่าทุกอย่างมันจะเรียบร้อยดี ไม่คิดว่าจำเป็นต้องมีคนคอยสอดส่องดูแลและช่วยแก้ปัญหาโดยไม่ต้องจับได้หรอคะถ้าหากว่าคุณริโอไม่ทำล่ะก็งานมากมายก็จะตกเป็นภาระของสมาชิกแล้วก็คุณครูนะ นี่คือสิ่งที่คุณริโอต้องการหรอคะเรื่องนั้นมัน โอ้ตอบยากอะ คิดว่ายังไงอะเนรุ ถามว่าความเห็นอย่างฉันเหรอเฮ้ยไม่เห็นอะไรแปลกๆเยอะแยะ ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วล่ะไม่น่าจะเป็นอะไรได้อย่างแล้วนี่ตราบใดที่ไม่ออกไปเดินเตะๆข้างนอกก็ไม่น่าจะถูกจับใจหรอกอย่างน้อยก็คิดว่านี่คือเป็นหน้าที่ของประธานนักเรียนอะ เออ รู้สึกเหมือนฉันติดกับดักอะไรเลยไม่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 ถ้าไม่อยากจะถ้าไม่อยากก็ไม่ต้อง เปล่านะไม่ได้บอกได้ทำซะหน่อยไม่คิดอย่างนั้นด้วยอืมมันคงเป็นอย่างนั้นสิล่ะ หยุดแผนร้ายได้ก็ดีละ เข้าใจละก็ได้ แต่แค่สัปดาห์เดียวนะงานนี้จบก็จะกลับทันที เท่านี้ก็เพียงพอละอยู่ช่วยงานจะจบเลยขอไปเก็บของก่อนรอก็กันเดี๋ยวแป๊บนึง เข้าไวออกไวได้ผลด้วยเว้ยเฮ้ยพูดน้ำหนาวได้ดีนี่พวกเธอสนิทกันน่าใช่แล้วจ้ะก็มองไงก็ได้หรือว่าจะบอกแค่นั้นก็ไม่ได้ใจนะผมประเภทนั้นอ่ะจะไม่เชื่อใจตัวเองแต่มีข้อแก้ตัวอย่างนั้นอ่ะคนแบบเนี้ยรู้จักดีแหละ ไก่ตัว ซี อาร์ นั่นเองจะใครได้ รู้ก็ดีใครเลยเพราะ ฉันได้เห็นคนประเภทนี้ในกระจกอ่ะเป็นประเภทที่น่าหงุดหงิดเอามากๆเลยแหละ เออจริง น่าหงุดหงิดเอามากๆเลยล่ะ เงามืดที่คือคาซูมิเลเนียมที่จริงมันยังไม่จบหรอก